สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้าของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาชี้เป้าสินค้าที่หลาย ๆ คนก็เคยคิดจะขายกันแต่ผมเชื่อว่าคุณก็ไม่มั่นใจว่าธุรกิจนี้จะดีไม่ดีก็คือธุรกิจพวงกุญแจ นะครับ อ่ะแต่ก่อนเข้ารายการขอขายของนิดนึงนะครับ oatonline.com สอนขาย Amazon สอนแบบจับมือทำดูแลตัวตัวนะครับ การันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100%นะครับ เรียนแล้วขายไม่ได้การันตีคืนเงิน แล้วก็ช่วงนี้แถม Shopee ด้วยนะครับ สนใจติดต่อเบอร์อยู่ด้านซ้าย 0661599399 หรือสแกน QR Code มาคุยกับเราได้ทางไลน์นะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่อยากทำ Amazon นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะเข้ามาใน Jungle แล้วก็เลือกทุกหมวดเลย แต่ใส่ keyword ตรงนี้นะครับ Jungle ใส่ keyword ได้ด้วยนะครับ include keyword แล้วผมบอกว่า rank 1ถึง40,000ขายดี ผมไม่ใส่อะไรเลยตรงนี้ครับ ผมใส่แค่ rank 1ถึง40,000 และเรามาดูกันครับว่า สินค้าทุกหมวดเลยที่มีเกี่ยวกับ keychain นะครับ ที่ไม่สนใจเรื่องราคาขนาดน้ำหนักอะไรเลย เราจะเจอทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ทั้งหมด 2,200 ชิ้นครับ โอ้โห นี่คือ rank ต่ำกว่า 40,000 ทุกชิ้นเลยนะครับ keychain ล้วนๆ แปลว่าธุรกิจนี้เป็นอย่างไรครับ บอกได้เลยว่าธุรกิจนี้ ขายดีโคตรโคตรเพราะอยู่ใน rank 40,000 ถึง 2,200 ชิ้น บ้า เพราะฉะนั้นเราจะ เอาอีกอันหนึ่งนะฮะ Copy คำนี้นะ แล้วก็ไปเปิด keyword นะครับ Keyword Scout 2,000 กว่าชิ้นนะฮะ แล้ว Keyword Scout เนี่ย มีคน search keychain นะครับ ที่เกี่ยวกับธุรกิจนี้ทั้งหมดประมาณกี่ keyword 700 เกี่ยว keyword เองเฮ้ยไม่เยอะนะ แต่คุณดูนะ keychain หลักๆเลยนะฮะ มีคน search หาถึง 17,600 ถามว่าดีไหมโคตรดีครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งน่าสนใจ Keychain for women นะฮะ หลุดมา 65,000 ส่วนใหญ่มันจะหลุด for women มากกว่านะ ไม่มี for men เลย นี่ for men หลุดมาแค่ 16,000 เองครับ น่าสนใจ อ่ะ เราไปดู keychain ก่อนนะครับ นี่คือ keychain หลักๆนะครับ ที่ติด top เลยนะฮะ สินค้าที่ติดในหน้า top เพราะนี่คือ keychain เลยนะครับ จริงๆ ผมดูแล้วมันก็ไม่ค่อยจะดูแล้วไม่ค่อยจะ for woman เท่าไหร่เลยนะ เออ บางอัน โอ้ นี่เป็นมีดพก โห มีดพกนี่ขายแพงนะ 22 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะดูด้วยขายดีไหมนะ ไอ้นี่ผมว่าเมืองไทยก็หาได้นะ มีดพกเราก็หาได้อยู่นะ แต่มีดพกนี่ราคาดี โอ้โห แววมาดีแล้วครับ rank 600 ครับ ถ้าเป็นมีดพก แต่เราจะไปสืบเบื้องลึกถึงกำไรด้วยนะครับ ว่าดูแล้ว work ไหม ระหว่างนี้ผมก็จะไป search keychain ในรูปของความต้องการในตลาด Google ปะ โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะช่วงโควิดมีตกลงไปนิดนึงนะครับ ปกติโควิดนี้ไม่ตกนะไอเดือนมีนาเมษาไม่ตกแต่ตกแต่พอตกแล้วครับกลับขึ้นมาฮะ เป็นล้านครับค้นหาธุรกิจนี้ได้อยู่แล้วนะครับเอามาดูหน่อยไอตัว22เหรียญนะครับ โอ้โหเพื่อนๆ keychain แบบมีดพกนี่ผมใบ้ให้ในคลิปแล้วนะ นี่กระซิบเลยนะอย่าบอกใครนะครับคุณดูนะครับขายได้ถึง 22.99 นะครับแล้วก็เน็ตออกมาสูงถึง17 ดอลลาร์คุณมีสิทธิ์ไปหาราคาสินค้าหักค่าขนส่งนี่ผมว่าคุณยังเหลือกำไร 3-4 เหรียญต่อชิ้นได้เลยและคนนี้ครับขายมาตั้งแต่ปี 2017 บ้าขาย22 เหรียญนะครับเป็นแบบมีดพกฝรั่งก็ซื้อนะครับ อ่ะอันนี้เป็นแบบใส่กุญแจ นะฮะ อันนี้ก็เลียนแบบสตาร์บัคแต่ว่าไม่ได้สตาร์บัคนะแต่อันนี้มันไม่เห็นเลยเด็กนะครับไม่เห็น อาจจะต้องลองเข้าไปดูแรงหน่อย ลองเข้าไปดูแรงหน่อยตัวนี้ ว่าถ้าเกิดเป็นแบบรูปแบบเอากุญแจใส่จะเป็นยังไงนะครับ แหลงก็ใช้ได้อยู่นะ 40,000 ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่มีดดีกว่านะฮะ อันนี้ก็มีดนะครับดูมีดอีกอันหนึ่งนะครับแหลงเป็นยังไง แหลง 16,000 ดีมาก นะครับ 16,000 อยู่ใน quoting นะโอ้ลองไปดูได้ฮะ 16,000 ใน quoting นี่ขายได้เท่าไหร่ 16278 นะครับ Toolbox Sale Estimator นะครับ 16278 อยู่ในโหมด quoting นะฮะ quoting 16278 นะครับ ยอดขายประมาณการต่อเดือนครับ 1,000 ชิ้น ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับ น่ารักน่ารัก เดือนละ1,000 กว่าชิ้นนะครับ อ๋อแล้วไอ้นี่เดือนเท่าไหร่เนี่ยไอ้ตัวนี้ ไอ้นี้ก็น่ารักน่ารักครับเดือนละประมาณ 8,000 ชิ้นครับ เห็นไหมคือพอเราดูราคาที่มันน่าแบบน่าไปได้เราก็สนใจตัวราคาแล้วก็ค่อยลงมาดูเน็ตโอ้ยอย่างนี้ดูดิ นี่เป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับ แล้วก็กำไรดีด้วยขายแพงด้วยว้าว ขายได้เดือนหนึ่ง200 กว่าชิ้นก็ไม่น่าเกลียดนะครับเกือบวันละ10 ชิ้น วันละกี่ชิ้นวันละ8 ชิ้นนะฮะ อ่ะ ก็ไม่ต้องอะไรมากครับเพื่อนๆที่มี Jungle Scout ของผมเน้นนะหนึ่งเพื่อนๆดูราคาก่อนตัวไหนน่าสนใจเลื่อนลงไปดูเน็ตถ้าเน็ตแล้วโอเคดูแล้วมีกำไรน่าทำนะครับแบบนี้ดีไซน์แบบนี้น่าสนใจแล้วก็บอกเลยว่าธุรกิจ Keychain นะครับถ้าดูตามกราฟนะฮะบอกเลยว่ายังไงทุกบ้านนะทุกคนต้องมีกุญแจรถทุกคนต้องมีกุญแจบ้านเพราะนั้นธุรกิจตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็ขายได้แต่เพื่อนๆค่อยไปเจาะลึกแบบใน Amazon ว่าแบบไหนที่เขาขายได้มีกำไรแบบไหนที่เขา day sale ดี แบบไหนที่เขาขายมาแล้วนานแรมปีอย่างเงี้ยขายมา 3-4 ปีก็ยังขายได้ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องวิเคราะห์แบบที่ขายดีและคุณก็จะขายดีและอย่าลืมครับใช้ Jungle Scout Keyword ให้เป็นประโยชน์นะครับ มันยังมี keyword อีกเยอะที่คุณไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ Jungle Scout Keyword ดี มันจะทำให้คุณขายออกได้เร็วขึ้น และเงินก็มาเร็วขึ้น พยายามหาสินค้าบน Amazon ให้ได้สัก 30-40 รายการทำให้มันขายได้ทุกชิ้น แม้จะวันละชิ้นก็ได้นะครับ แต่คุณลองไปคูณคูณนับนับดู ผมกล้าพูดเลยว่ากำไรบน Amazon เดือนละ6 7 8 หมื่นหรือกำไรเดือนละเป็นแสน ไม่ใช่เรื่องยากครับ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จัดทำโดย oatonline จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็เรียนไม่เรียนกับเราไม่ว่ากัน แต่ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ ช่อง YouTube ของ oatonline เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ไม่ขออะไรมากเลย แต่ถ้าเพื่อนๆเรียน การันตีคืนเงินสูงสุดถึง 100%ครับ ติดอะไรถามได้ตลอดชีพ จบคลิป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ